Birthday to you.
To you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
to PP เป่า
<laughs>
ไป ให้พีพีมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับอ่ะโบพอร้องหน่อยเร็ว
ให้พีพีมีความสุขมาก ๆ เลย
อ่า
เฮงเฮงรวย
รวยรวยอ่ะรวย
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไฮเฮาส์นะคะ พี่เจ้าของน่ารักมากเลย เอาคุกกี้น้ำตาลใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ icing อะที่เป็น
อ่าอ่าอ่า
คริสต์มาสมาให้ด้วยนะคะ พีพีอายุเท่าไหร่นะครับ
พีพีอายุครบ3 ขวบแล้ว
ไหนพี่ 3 ขวบชูยังไง
สาม
3 ให้พีพี happy มากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ bye bye อ่ะ bye เร็วพี่ bye
สนใจแล้วแหละ
แต่ดูให้พี่กินบลูเบอร์รี่แล้วพี่จะเป็นยังไง
หวาน ชอบเลยเห็นไหม หวาน
bye ค่ะ
กินของขวัญไปแล้วอ่ะ